ฝนมันตกหนักมากอะค่ะ นี่พี่ฝนเพิ่งได้กินข้าว เพราะว่าแม่อ้อมอะ ปิดผ้าใบไงคะ แล้วแม่อ้อมก็กลัวว่าพี่ฝนอะปวดอึแล้วออกไปไม่ได้ แม่อ้อมก็เลยยังไม่ให้พี่ฝนกินนี่ทุ่มกว่าละ แล้วทีนี้เนี่ย แม่อ้อมก็ห่วงแก๊งแมวดำด้วย ก็คือ แม่อ้อมออกไปเพิ่งจะกลับมาได้สักครู่ นะคะแม่อ้อมเพิ่งจะกลับมาได้สักครู่ คือมันรอนั่งรอแม่อ้อมตากฝนแม่อ้อมอยู่แล้วแม่อ้อมสงสารมากเลยนภามันฉลาดค่ะนภามันไปซ่อนมันไปแบบไปรอแม่อ้อมในบ้าน ที่เขามีหลังคานะคะ แต่ไอ้แก๊งดำสองตัวไอ้หนวดดำกับไอ้หนวดขาวอ่ะมันนั่งตากฝนรอแม่อ้อม แล้วก็ แต่แม่มันกับไอ้ มืนนะคะ ก็คือแอบใต้หลังคาบ้านเพื่อนแม่อ้อม แต่ไอ้ดำสองดำเนี่ยสิคะ โอ้ยแม่อ้อมเห็นแล้วแบบ คือ มันทุ่มกว่าแล้วไง เราก็ไม่คิดว่ามันจะรอเราอะถามว่าก็ห่วงนะคะ คือยังไงก็ต้องออกไป เราก็คิดว่าออกไปเราจะเจอใครแม่อ้อมก็ไม่ได้คลุกไปนะ ก็คือว่าไปคลุกเอาตรงนั้นไง คือ วันนี้ใจป้ามากคือเท3ซองเลยค่ะ ให้กินกันนภากินเยอะมาก แล้วก็เอาข้าวไปให้บ้าน แขไขหน่อยนึง ก็คือต้องใส่ถ้วยไป เพราะว่าถ้วยตรงนั้นมันเปียก แล้วทีนี้ไอ้สองดำนั่นนะคะ ก็วิ่งตามแม่อ้อมไป คือพูดง่ายๆนะแม่อ้อมเดินไปไหนมันก็เดินตามเราบอกว่าจะตามมาทำไมฝนมันตก แม่อ้อมก็ห่วง คือไปไหนไม่ได้เลยนะนี่คือเป็นห่วงมากเลยแม่อ้อมห่วงนภามากไงกลัวนภาอด แต่มันก็รอนะมันเก่งมากเลยแม่อ้อมก็ยังพูดอยู่ว่าเอ๊ะมันจะรอเราไม่ว่ารอเราไม่ว่าแม่เอ๋บอกว่ารอพี่อ้อมยังไงมันก็รอ แล้วจริงๆพอไปถึงปุ๊บมันเห็นแม่อ้อมดีใจมาก ไอ้ดำสองตัวมันวิ่งฝ่าฝนมาบอกจะวิ่งทำไมเนี่ย เราก็คือมันตกหนักเราซาให้มันซาเม็ดก่อนไงคะแล้วถึงจะออกไปไงกระทั่งพี่ฝนเองก็เหมือนกันเนี่ยแม่อ้อมก็ต้องให้แบบ ฝนมันซาเม็ดก่อนน่ะไม่งั้นพี่ฝนกินเสร็จพี่ฝนก็ปวดฉี่ปวดอึพี่ฝนก็เดินไปไม่ได้อยู่ดี แม่อ้อมก็เป็นห่วงอีก กุ้มใจเลยค่ะ เนาะ เนี่ยนะใจเราพะวักพะวงในการห่วงมันอะ สิ่งที่จริงๆแล้วไอ้พวกดำๆน่ะแม่อ้อมไม่ห่วงหรอกค่ะแม่อ้อมห่วงนภาตัวเดียวเพราะว่านภาเนี่ยมันน่าจะมีที่กินที่แม่อ้อมคนเดียวแม่อ้อมให้มันเยอะมากมันกินเกลี้ยงชามเลยมันรอนานไง แล้วก็แม่อ้อมก็ไม่ได้ถืออะไรไปหรอกนะคะนอกจากของแมวอ่ะกล้องเกิ้งถือไปไม่ได้หรอกค่ะฝนมันตกขนาดนั้น อย่างน้อยอ่ะเราให้กินให้มันได้กินอ่ะนะฝนตกยังไงมันก็ยังได้กินนะก็สบายใจแต่นภามันฉลาดมากเลยนะมันไม่มารอตากฝนนะ <laughs> แต่ไอ้สองดำเนี่ยสิ ด้านมานั่งรอตากฝนทั้งที่บ้านยายก็มีนะมันก็ไม่อยู่นะข้างในบ้านของเพื่อนแม่อ้อมที่ติดกันก็มีมันก็ไม่เข้าไป เห็นมันนั่งแบบอยู่แบบชายคานั่งให้ฝนมันหยดนิ่งๆนิ่งๆ ภูมิใจ พี่ฝนแม่คุยไปพี่ฝนกินหมดแล้วค่ะมีมันกับแครอท หมดละอันเนี้ยมันกับแครอทไม่มีละน้องก็เรียกแม่อ้อมอีกเพราะว่าแม่อ้อมยังไม่ได้ไปเปลี่ยน กระบะทรายตั้งแต่เย็นเพราะฝนมันตกหนักตั้งแต่เย็นเนี่ยแม่อ้อมไปเปลี่ยนกระบะทรายให้น้องก่อน